นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน
สิบหมื่น MKKK คำเตือนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่กันเนาะ วันนี้ลูกก็ขอให้ดวงสมพงษ์เลขสัมพันธ์กันนะครับ
มี 3 มี 7 เสียดายไม่มี 9 นะครับ โอ้โห เฉียดคู่อีกนิดเดียวนะครับ เสียดายอีหลีเนาะนะครับ ลูกต้องกราบขออภัยหลาย ๆ เด้อครับเนาะ ก็เกือบแล้วนะครับ เกือบแล้ว เอ้าบ่เป็นหยัง เอาไหมนะครับ ชีวิตนะครับไม่มีแพ้ไม่มีชนะนะครับ เพราะชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ 9 พฤศจิกายน 66 นะครับ วันนี้ลูกก็คำนวณมาใหม่แล้วนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน ใครที่เห็นแล้วนะครับ คอมเมนต์คำว่ารอไว้นะครับ แล้วกดติดตามกดไลค์นะครับ เดี๋ยวลูกจะลงคลิปอีกในวันพรุ่งนี้นะครับ ลูกต้องขอคำนวณอีกนิดนึงนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับที่ไม่อยากรอนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ
ได้เลขมงคลกันแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นสะพานบุญมหากุศลกันด้วยนะครับ